สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพลินเกมมิ่ง พบกับชายสยาม เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเกม Atelier Iris กันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การเดินทาง เรามาดูคำศัพท์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้กันก่อนนะครับ Accompany Desire Obey ที่บาร์
What more could you possibly want?
จะต้องการอะไรอีกล่ะเนี่ยฮะ
My dear, I am the consul of the Silveresta Empire.
แม่หนูเอ้ย ฉันเป็นถึงกงสุลของจักรวรรดิซิวาเลสตาเลยนะเว้ย
If you accompany me, I shall grant your every desire.
มาอยู่กับป๋ามาแล้วเดี๋ยวป๋าจัดให้ทุกอย่าง
I'd never go out with a selfish and pompous jerk like you.
โอ้ย เกเรแบบนี้ไม่อยากไปหรอก
That was hurtful and uncalled for.
โอ้ย เจ็บปวดยิ่งนะคำกล่าว คำด่าเมื่อกี้
If you will not obey me, I have no choice but to send you to the lighthouse.
งั้นถ้าไม่ฟังก็ต้องสั่งสอนนะครับ โดนกักกันไปที่ประภาคารนะ โดนขังนะ
That's enough.
พอแล้ว
Consul Theodore, you are the worst kind of evil.
ธีโอดอร์นายมันชั่วร้ายกว่าปีศาจทั้งปวงเลย
Your reign of terror ends here.
จบลงตรงนี้แหละนาย
You must be the remnants of Simsilt.
โอ้ยก็พวกริ้วล้อของซิมซิลนี่เอง
And me without my gods. Whatever shall I do?
แล้วตอนนี้เราก็ไม่มีทหารป้องกันตัวด้วยสิ เราจะทำยังไงดีนะ
Accept your defeat.
แกก็ยอมแพ้ซะเหอะ
My, my, aren't you a scary one?
อุ้ยน่ากลัวจริงๆ
But
แต่
you forget that a genius such as I cannot be captured by fools.
อย่าลืมว่าเราก็อัจฉริยะนะ ไม่มีทางโดนจับโดยพวกโง่ๆหรอก นั่น
Take your hands off her, Theodore!
ปล่อยมือเดี๋ยวนี้นะ
Oh, I don't think so. You see, I will not be manhandled in this cesspool. <laughs>
ก็ไม่คิดว่าจะโดนจับอยู่ตรงนี้หรอกนะ อยู่ในส้วม อยู่ในที่ที่มันโสโครกแบบนี้หรอก
You dirty sleaze bag.
Now, kindly step away.
โอเค ถ้าไม่อยากให้ใครเจ็บตัวก็ค่อยๆหลบไปนะ
Ah, and Galahad, what impeccable timing.
อ้าวกาลาฮัตมาทันเวลาพอดีเลย
The remnants of Simsilt are in this bar.
ไอ้พวกริ้วล้อซิมซิลอยู่ในบาร์นี่แหละ
I order you to destroy them.
ขอสั่งให้นายจัดการพวกนั้นซะ
Who's the child?
อ้าวเด็กคนนี้ใครล่ะ
A hostage.
ตัวประกัน
A hostage?
ตัวประกันเหรอ
This is my brilliant plan.
นี่เป็นแผนที่เราวางไว้อย่างดีเลยแหละ
I've seen enough.
พอได้แล้วแหละ
Go.
ไปรีบหนีไป
Galahad, what are you doing?
ทำบ้าอะไรของนายวะเนี่ย
Taking children hostage is never the right answer.
จับเด็กเป็นตัวประกันไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดหรอกนะ
It is merely the act of a coward.
มันก็แค่การกระทำของไอ้พวกขี้ขลาดนั่นแหละธีโอดอร์
You disobeyed me?
คิดจะขัดคำสั่งฉันเหรอ
You actually disobeyed me!
เฮ้ยขัดคำสั่งเรานี่หว่า
There will be a reckoning! I swear it!
เดี๋ยวต้องมีการลงโทษซะหน่อยแล้วแหละ สาบานได้
Let's just leave it at that.
ปล่อยเขาไปอย่างนั้นก่อนแล้วกัน
Hey, hey, you guys look great!
อ้าวพวกนายดูสีหน้าตาชื่นบานจังนะ
I now know my true heritage and enemy.
เพราะว่าตอนนี้ฟีรู้เรื่องราวในอดีตของตัวเองแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าศัตรูของตัวเองเป็นใคร
Sounds great!
เยี่ยม
Like I told you before, everyone here supports you.
ก็อย่างที่ย้ำไปแล้วก็จะย้ำอีกรอบหนึ่งว่าทุกคนสนับสนุนอยู่นะ
Whether you like it or not, you're the new leader of Simsil.
จะชอบไม่ชอบไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้เธอเป็นหัวหน้าของซิมซิลแล้ว
Great. But there are two tasks I must complete.
แต่ตอนนี้มีอีก2เรื่องที่อยากจะทำให้เสร็จก่อน
Two tasks?
Yes. The Slaith family coronation and
เรื่องพิธีสวมมงกุฎของสเลฟนะครับ แล้วก็
finding the workshops.
ตามหาเวิร์กช็อปที่เหลือ บทที่ 17 ครับ การฟื้นคืนของอีเดน
Felt, where are the other workshops?
เวิร์กช็อปที่เหลืออยู่ตรงไหนบ้างนะ
According to the map, there's one in the Dark Forest.
มีอันนึงอยู่ที่ป่าแห่งความมืดนะครับ Dark Forest
As I recall, the coronation for the Slaith royal family must take place in the Dark Forest.
ถ้าจำไม่ผิดพิธีสวมมงกุฎน่าจะอยู่แถวๆนั้น
The Dark Forest is famous for its ruins.
ป่าแถวนั้นขึ้นชื่อเรื่องโบราณสถานเลยแหละ
We could probably find the workshop and the royal crypt in there.
เราน่าจะได้เจอสุสานกษัตริย์แล้วก็เวิร์กช็อปแถวนั้น
Other than that, there's one left in Tatalia.
แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งอยู่ที่ทาทาเลีย
Tatalia? So it is hidden within the desert.
ก็อันที่อยู่ในโบราณสถานไง
It may be wiser to repair the Tatalia workshop first.
ถ้าไปที่ทาทาเลียน่าจะง่ายกว่านะ ก็คงง่ายกว่าครับ เพราะว่าโบราณสถานตรงนั้นเราเคยไปมาแล้วไง เรารู้ทางหมดแล้ว แล้วก็มันเป็นโบราณสถานที่ตอนเราเข้าไปแล้วสุดทางจะเจอประตูแปลกๆ
Noin?
ที่ตอนแรกเราเข้าไปไม่ได้นะ
She is probably still worried about Galahad.
นอยคงยังกังวลเรื่องกาลาฮัดอยู่อะ
We should leave her alone.
ให้เขาอยู่คนเดียวก่อนละกัน
Are you worried about your father?
ยังกังวลเรื่องพ่ออยู่เหรอ
No, not really.
ไม่หรอก
Look, I don't know what happened between you two.
คือก็ไม่รู้หรอกนะว่ามีปัญหาอะไรกันมาก่อน
But from what I've seen, Galahad is a great man.
แต่เราคิดว่ากาลาฮัดเป็นคนดีมากนะ
He may be too honest at times, but I respect that about him.
ถึงบางทีจะซื่อตรงกันไปหน่อยก็เถอะ แต่เราว่าเขาก็เป็นคนที่น่านับถือมากๆเลย
And I think you feel the same way.
เราคิดว่าเธอน่าจะคิดเหมือนกันในเรื่องนี้นะ
I can see you're cold. We should go inside.
อยู่ข้างนอกหนาวนะ ไปข้างในเถอะ
Yeah, thank you.
So we must decide.
ต้องตัดสินใจแล้ว
The Dark Forest or Tatalia? I doubt it matters which one we go to first.
คงต้องวางแผนให้ดี เพราะว่าน่าจะมีผลตามมาเยอะเลย
Have we gotten any new reports?
มีข่าวอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ย
Yeah, he's already returned to the Alha village.
ครับ เขากลับมาที่อัลฮาแล้ว
All right, good work.
What was that about?
เรื่องอะไรกันเนี่ย
Oh, we had this volunteer who we codenamed the Bomb Artist.
เราเคยมีอาสาสมัครคนหนึ่ง เขาใช้นามแฝงว่าศิลปินระเบิด
I had our scouts track him down to help us out again.
เลยส่งคนไปติดตามดูว่าเขาพร้อมตอนไหน
I guess he already made it back home to Alha.
ตอนนี้คงกลับถึงอัลฮาแล้ว
Our scouts told him about you guys, so you should pay him a visit.
ไหนๆก็ได้ข่าวแล้วว่าเขากลับมา ควรไปเยี่ยมเขาซะหน่อยนะ
Then let's take the road to Alha Village.
โอเค สรุปไปหมู่บ้านอัลฮาก่อน
Your wish is my command.
ขอรับครับผม เราจะหยุดการเดินทางเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคำศัพท์ใหม่ที่เราจะได้เรียนรู้มีอะไรบ้าง Accompany คำนี้ครับแปลว่าไปเป็นเพื่อนหรือไปด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติตอนเที่ยงนะครับ เพื่อนจะไปกินข้าวหมูแดงที่โรงอาหาร แล้วเพื่อนก็ชวนเราไปด้วยนะครับ ก็จะใช้คำว่า accompany ก็คือไปเป็นเพื่อน หรือไปด้วยกัน ถ้าเป็นตัวอย่างในเกมนะครับ ก็คือตอนที่ธีโอดอร์ไปพูดกับบาร์เทนเดอร์นะผู้หญิง ที่บอกว่าให้ไปด้วยกัน หมายความว่าให้ย้ายไปอยู่กับธีโอดอร์เลยครับ คือในความหมายของธีโอดอร์คือไม่ใช่แค่ไปเป็นเพื่อนเฉยๆ แต่มากกว่าเพื่อนแล้วล่ะ Desire คำนี้ครับแปลว่าความต้องการหรือความประสงค์อยากจะได้อะไรบางอย่าง มันจะคล้ายๆ wish ที่แปลว่าคำขอเหมือนกัน แต่ว่าคำนี้จะรุนแรงกว่าคำว่า wish มากคือ มันเป็นความต้องการที่แบบอยากได้จริงๆ อยากมีจริงๆนะครับคำนี้ก็มาจากตอนเดียวกันเหมือนกันที่เตียวดอร์ไปคุยกับบาร์เทนเดอร์นะครับบอกว่าถ้าเกิด accompany มาด้วยกันแปลว่าอะไรนะ แปลว่าไปเป็นเพื่อนหรือไปอยู่ด้วยกันใช่ไหมเสร็จแล้วเขาบอกว่าจะให้ทุกอย่างที่บาร์เทนเดอร์คนนั้น desire นะครับก็คือให้ทุกอย่างที่เขาต้องการเลยแบบปรารถนาจะได้อะไรก็ได้หมดนะครับ obey คำนี้แปลว่าประพฤติตามคำสั่งครับ ก็เกิดจากเหตุการณ์ในช่วงเดียวกันนั่นแหละครับ ที่ว่าให้ทำตามคำสั่งของธีโอดอร์เพราะว่าธีโอดอร์มีอำนาจใหญ่สุดในแผ่นดินนั้นนะครับ ก็คือเป็นกงสุลของอาณาจักรเลย แล้วคำนี้ก็จะมีคำตรงข้ามของมันนะครับ ก็คือคำว่า disobey ก็คือไม่ทำตามคำสั่งหรือก็คือขัดคำสั่งนั่นแหละครับ พูดถึงตอนที่ธีโอดอร์สั่งให้กาลาฮัตเข้าไปจัดการพวกเฟลที่อยู่ในบาร์ใช่ไหมครับ แต่กาลาฮัตก็ยังยืนเฉยอยู่ เพราะว่ากาลาฮัตก็มองว่ามันไม่ถูกที่ธีโอดอร์ทำแบบนี้มันไม่ถูก พอธีโอดอร์เห็นว่ากาลาฮัตก็นิ่งเฉยไม่ทำตามนะครับ ก็เลยบอกว่า อ้าว อย่างนี้มันขัดคำสั่งกันนี่หว่านะครับ ก็จะใช้คำว่า disobey นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมก็เป็นประโยชน์ได้ถ้าเราเล่นเป็น แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ